ค่ะ มี article non-move อยู่หนึ่งตัวค่ะ amount 6,500ค่ะ
โอเค วันนี้น่าจะขายได้ หรือเปล่าไม่รู้
มากิต้าค่ะ
ดูหน้าเศร้าๆ
มีทั้งหมด15ตัว เอาเมาส์420,000
420,000ตายแล้ว
มันมีของพี่บอล
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ปน
อาร์ตนาครับผม
พี่อาร์ต
มี article ติด non-move 7 article ครับผม amount อยู่190,000ครับผม
190,000นี่เกือบขึ้นเบอร์หนึ่งของ store แล้วเนี่ย
ครับผม
พี่หญิงมา
หญิงไฮเทคค่ะ มี non-move ทั้งหมด26 article ยอดทั้งหมด 63,519 บาท
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
นาอีฟค่ะ non-move ทั้งหมด40 article
40 article
ค่ะ
ยอดเท่าไหร่เอ่ย
ยอด 255,580 บาทค่ะ
ยอด โอ้โหนี่ต้องเร่งมือหน่อยแล้วทั้งทำคืนทั้งขายเลยเชิญครับคุณบอลขายใหญ่ขายใหญ่เชิญ
ค่ะ
สวัสดีครับ PC สินทั้งหวนครับ ขาย ตู้เชื่อมของเวลโปกับซินโนครับ
non-move เท่าไหร่ครับ
ติด non-move สินค้า part อยู่ประมาณ 450,000 ครับ
450,000เป็นไงเดือนนี้น่าจะได้ไหม
ครับ น่าจะฟันลงมาได้ประมาณ 200,000 ครับ
โอเคมาเลยครับฟักทองพัมกินมาต่อเลย
สวัสดีครับผมต้อมฟัก
สวัสดีครับ
แบรนด์ฟักทองครับพัมกินครับ article มี22ตัวครับ
22ตัว
non-move ติดลบอยู่ที่
มีน้ำมดอยู่แสนมีน้ำมดอยู่180,000ว่างั้น
182,000
เป็นไงเดือนนี้หมดไหม
ก็ตอนนี้ก็ขายได้เรื่อยๆครับ
โอเคขอบคุณครับพยายามหน่อย